สวัสดีครับนี่ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สามสิบ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็นปลายเดือนแล้วครับนี่ครับราคาควายเป็นแนวใดนี่ครับ พาพี่พาน้องครับอัปเดตราคาควายนี่ครับ ควายผู้ควายแม่ควายสาวควายทองควายแม่ลูกนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับเด้อนี่ครับ เอานี่ครับไปเบิ่งราคาควายนะครับ ไปแล้วครับ เอานี่ครับเบิ่งโคมแรกนะครับเป็นโคมแม่ลูก แม่ลูก ลูกตัวผู้นี่ครับลูกเผือก อันนี้แม่เพิ่นครับแม่ลูก แม่ลูกเป็นลูกเผือกนะครับแม่ก็สูงประมาณเมตร ยี่สิบห้าบวกนะครับ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับแม่ลูกเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับผม
แม่ลูกโคมนี่เปิดราคาไปสี่สิบเจ็ดลูกตัวผู้นี่ครับลูกตัวที่สอง นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่น นี่ครับหน้าตาแม่ เชื่องดี แม่ลูกนะครับ แหมผู้น้อย <laughs> ได้ยักมือแล้วครับนี่
สองอาทิตย์ครับผม
ได้สองอาทิตย์แล้วเด้อนี่ครับ ผู้น้อยลูกตัวที่สองเผือกนะครับ อ๋อนี่ครับเลือก ท่านใดที่มักนะครับแม่ลูก ลูกตัวผู้เป็นลูกเผือกนะครับเปิดราคาไปสี่สิบ สี่สิบเจ็ด นี่ครับต่อรองได้ นี่ครับสี่สิบเจ็ด ตัวนั้นมาเรียนน้ำเขาบ่ <laughs> ตัวนี้ มาเรียนน้ำเขาบ่ฮะ ตัวนี้มาเรียนน้ำนี่ครับ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งถ่ายให้จักหน่อย ครับ นี่กกหางช่วงถ่ายเพิ่นเต้านม นี่ครับสั้นหลัง เอา แม่ลูกโคมนี่ เอามาโคมเดียวครับมื้อนี้
ครับผมมาผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หกหกเก้าสองครับ
หกหกเก้าสอง
ครับผม
อำเภออะไรครับ
เมืองอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นี่ครับเอา แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับต่อรองได้ครับขอบคุณครับ แม่ลูกอีกคมหนึงครับลูกตัวผู้คือกันสี่หมื่นเก้า โคมนี่เจ้าของบ่อยู่เนาะ นี่ครับทายฝากพี่ฝากน้องนะครับอันนี้ลูกผู้คือกัน สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับโคมนี่เจ้าของไปใช้บุ <laughs> โคมนี่เจ้าของอยู่บ่
ของผมเนี่ย
ของของเจ้าเนาะสี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกตัวที่ใดครับนี่
ประมาณตัวที่สาม
ตัวที่สามลูกตัวผู้คือกัน สี่หมื่นเก้าพันบาทแม่สูงบ้านเม็ดสามสิบครับตัวนี้นะครับหน้าตาแม่เพื่อน ขาแข็งดีเล็บงามนะครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทโคมนี่เต่านมงามดีครับเต่านม นี่ล่ะกกหางช่วงท้ายเพื่อนนี่ครับเครื่องเพื่อน นี่ครับเครื่องเต่านมนะครับเบื้องเต่านมเพื่อน นี่ครับ ลูกตัวผู้คือกันตัวนี้นี่ครับสี่สิบเก้า นี่ครับโคมนี่นี่ครับ อ่าเพื่อมีไฟมากับควายแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้ ลูกประมาณตัวที่สามมันวะนี่ครับหน้าตาลำตัวเนื้อหนังเต้านมก็งามดี นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
สามเก้าศูนย์สาม
สามเก้าศูนย์สาม อำเภอ
อำเภอสิรินธร
อำเภอสิรินธรเฮานี่ครับแม่ลูก สี่หมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ นี่ครับเป็นโคบนี่แม่ลูกคือกันแม่ลูกอีกต่อรองได้นะครับไปยอกันมาทางนั้นนะครับ เอาครับผมครับ เอานี่ครับเบื้องรุ่นมินิขึ้นมาอีกจักหน่อยหนึง นี่ครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งตัวสายมือเป็นตัวผู้นะครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับตัวผู้เฮา
ตัวผู้สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
สองหมื่นเก้าพันห้านะครับตัวแม่นะครับทางนี้ขวามือ
ตัวแม่สองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวแม่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเก้ากับสองหมื่นเจ็ดนะครับตัวแม่ ตัวแม่สองหมื่นเจ็ดนะครับหน้าตา สูงประมาณเมตรยี่สิบครับเด้อตัวนี้นะครับหน้าตาลำโตขาแข็ง นะครับ ผูกับแม่ ตัวนี้ตัวแม่นี่ครับลำโตเนื้อหนังเพื่อน ใจเย็นเนื้อทั้งหลังอ่ะอย่าบูว่าม <laughs> นี่ครับตัวแม่ ตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ตัวผู้ สูงไก่เคียงกันประมาณเมตรยี่สิบนะครับเด้อนี่ครับ หน้าตาลำโต เอาเพื่อมีไฟหมัก เป็นราคาเพิ่นห้องไว้ต่อรองได้คือกันนะครับอืมนี่ครับทางนั้น มาไหมนะครับ อันนี้ถ่ายตัวตัวผู้ นี่ครับ ถ่ายตัวแม่ อ่านี่ครับประมาณนี้ครับตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
สี่สองแปดเจ็ดครับ
สี่สองแปดเจ็ดเอานี่ครับอำเภอ
ตะการครับ
ตะการเฮาเอาครับโอเคครับ เอานี่ครับเบิ้งโคบแม่ลูกอีกครับมื้อนี้แม่ลูกหลายพอสมควรอยู่ <laughs> นี่ครับแม่สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่เช็คแล้วบ่ครับ ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเด้อแม่เพิ่น ลูกตัวผู้อีก นี่ครับแม่ลูกอีก แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้เปิดราคาไว้ หกหมื่นห้านี่ครับ แม่นี่ครับลูกตัวที่ไหนครับนี่ ลูกตัวที่สามนี่ครับหน้าตาลำตัว แม่เพื่อนนี่ครับลำตัวขาแข็งดีนะครับเนาะ นะครับขาแข็งดีนะครับลำตัวเลือกดี อ้วนดีลูกตัวที่สามนะครับหน้าตา นี่ครับ หน้าตาแม่ หน้าตาหน้าเอื้อกขาแข็งเล็บเพื่อนนี่ครับ เอานี่ครับ ลำตัวอีกด้านหนึงครับนี่ครับยืนโหลดอีหลาบ่ต้องตื่นเต้นนะครับ นี่ครับ หนาเลือกดี ลูกตัวผู้ก็แล่นน้ำน้ำแม่ <laughs> นี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งอีกด้านหนึงนี่ครับโกกหางช่วงท้ายเพื่อนเต่านมไข่ดีลูกได้ยักอาทิตย์แล้วครับนี่จักเดือนล่ะ
ลูกในเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับเอา แม่ลูกโคมนี่เหมาะอีกครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด
ห้าสามสาม
ห้าสามสามนะครับอำเภอตะการเฮา
แม่น
นะครับเอาเผื่อมีใครสนใจครับเด้อนะครับโคมแม่ลูก เหมาะครับหกสิบห้าเนาะ นะครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่ลูก เอาลูกเพื่อน ครับขอบคุณครับนะครับ เอานี่ครับนี่กับแม่ลูกอีกโคมหนึ่งราคาเท่าไหร่แม่แม่ลูกโคมนี่
ตัวนี้หาหมื่นหก
ห้าหมื่นหกพันบาทนะครับแม่สูงเมตรสามสิบบวกกันนะครับ ห้าหมื่นหกพันบาทครับนะครับแม่ลูก อันนี้แม่ ลูกน้อยเนี่ยครับตัวผู้หรือตัวแม่น่ะนี่ เนี่ยเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งลูกเพิ่นก่อน ตัวแม่บ่ครับเรื่องไหน นี่ล่ะ นี่ลูกเพิ่นลูกน้อยๆนี่ครับเด้อนี่ครับ ลูกตัวแม่นี่ครับลูกน้อยตัวน้องนี่เป็นน้องเพิ่นบ่หรือ <laughs> ของตัวผู้ ตัวเถิกนี่ครับ
ตัวเธอจะกระทุ่มมันนี่ล่ะ
อ๋อทีมงานเดียวกัน ตัวเถิกตัวใดแม่ตัวเถิกนี่
ตัวเธอสองหมื่น
ตัวเถิกสองหมื่นตัวคมแม่ลูกนี่ห้าหมื่น ห้าหมื่นพอดีบ่แม่
อ่าหาหมื่น
นี่ครับแม่ลูกห้าหมื่นตัวเถิกหันสองหมื่นนี่ครับ
คักเด้อไทยคัก
ครับแม่ <laughs> นี่ครับเต้านมงามดีครับ ขาแข็งเล็บเพิ่นประมาณนี้ นี่ครับ แม่ลูกหาหมื่นบาทลูกตัวที่ใดครับแม่นี่
ตัวที่สอง
ลูกที่สองครับหน้าตาแม่เพิ่น แม่ลูกนี่ครับเอานี่ครับ อันนี้บักเทิกนี่สองหมื่นนี่ครับแม่ลูกหาหมื่นนี่ครับแม่จำเบอร์โทรได้ป่ะครับ
อ๋อแม่จะเบอร์โทรจะเคยเอาน้ำ
อืมจำมาได้นะแม่เนาะขายเราไปอยู่เนาะมันนี่ไปใส่บุ เอาครับโอเคครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเป็นแม่เดียวเนาะบ่เนาะ ประมาณร้อยสามสิบแปดบวกพ่อ นี่ครับเปิดราคาไว้ ราคา สามหมื่นสี่ ห้องราคาไว้สามหมื่นสี่นะครับเป็นควายเดียว เข้าให้สามหมื่นสี่นี่ครับ เบื้องท้ายเพื่อนนี่ครับ เต้านุ่มนี่ครับ เอานี่ครับแม่นี่อาจจะพร้อมในยักน้อยนี่ครับลำตัวเนื้อหนัง สูงประมาณเมตรสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับลำตัวหน้าตาขาแข็งเรียบเพื่อนนี่ครับเอา เบื้องลำกันนี่ครับประมาณนี้ละนี่ครับเบื้องเอา นี่ครับคอยเลือกคอยยังเอานี่ครับพอจำเบอร์โทรได้ป่ะครับ จำเบอร์โทรได้นี่ครับเอาสามสิบสี่เห็นปะนี่ครับเบื้องเอาครับเด้อนี่ครับคอยเลือก คอยพิจารณาเอาเอา นี่ครับเอาครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับ ขายเรียบร้อยป่ะครับเนี่ยอืมตัวนั้นป่ะ ขายเป็นราคาเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเก้า
อืมสามหมื่นเก้าเป็นแม่สาวป่ะครับ ระวังร้อยหลังนี่ครับสามหมื่นเก้าตัวนี้นี่ครับร้อยหลังกันได้ <laughs> เอาไปลงอำเภอใดครับพ่อนี่ อืมเอาไปลงพี่บุญนะครับ เป็นแม่สาวสามหมื่นเก้านะครับสูงเท่าไหร่ครับเพื่อน ร้อยสามสิบสามบวกนะครับแม่นี่นะครับอืมนี่ครับ สามหมื่นเก้า ครับ ร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสามสิบเก้าอ่ะ นี่ครับ เอา นี่ครับซื้อขายกันเรียบร้อยไปลงพี่บูลครับตัวนี้นี่ครับ อืม อ๋อ เอาครับขอบคุณครับนะครับ เอานี่ครับเบิ้งแม่สาวหมอหมออีกแม่หนึ่งครับราคาเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นสามพันห้านะครับหน้าตาเพิ่นแม่สาว นะครับอายุเท่าไหร่ครับนี่
สองสามปี
สองปีกว่าๆเนาะนะครับพร้อมผสมนะครับหน้าตาเพิ่น หน้าตาขาแข็งนะครับลำโตสูงประมาณเมตรสามสิบบวกนะครับ นะครับลำโตเพิ่นนะครับ กกหางช่วงท้ายเต้านมงามดีนะครับพ่วงหางดี กกหางใหญ่นะครับเอา เพิ่มมีใบหมักนะครับเด้อนะครับสี่สิบสามต่อรองได้ นะครับหน้าตาขาแข็งดี นะครับ เนี่ยลำโตเพิ่น นี่ครับสี่หมื่นสามพันบาทนะครับเอานี่ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ได้
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
สองเก้าสองหก
สองเก้าสองหกอำเภอใดครับ
พี่บูลครับ
อำเภอพิบูลเฮาเอาครับขอบคุณครับนะครับเอา แม่สาวตัวนี้หมอหมออีกแม่หนึ่งครับขอบคุณครับ
เออต่อรองได้ธรรมดาเนี่ยค่อยแม่เต็ม
แม่สาวทั้งสองบ่พ่อ
ครับ
แม่สาวน้อย
ครับ
ทั้งสอง
ครับ
สองหมื่น
สี่พันแปดร้อยแต่ละตัวเท่ากัน
สองหมื่นสี่พันแปดร้อย
ครับ
นี่ครับสองหมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับหน้าตาขาแข็งลำโต
ค่อยแม่รุดอีก
แม่สาวน้อย
แบบงาม
ขาแข็งนะครับหน้าตา
โอ้โหนี่หูหู
เอาเบิ่งหน้าตาในอยยักน้อยนะครับหน้าตา
เบิ่งหน้าตาดูได้เลยนี่หูหู
อืมอาบน้ำแน่บ่ล่ะนี่
ต่อรองได้ต่อรองได้
ถ้าพ่ออาบน้ำแน่บ่ล่ะ
โอ้ย
<laughs>
มันก็สิคือเจ้าของมันหนาวนี่แล้วหนาวก็บ่อาบรู้แล้วพอจะแตะ
อ๋อ อ๋อพ่อใหญ่แต่ว่าอาบน้ำ
อาบอยู่อาบมือตะเทียได้ไหนดีละ
<laughs> ครับเอาครับหน้าตา
อาบคู่มืออยู่
สองหมื่นสี่พันแปดร้อย
จ้า
นี่ครับหน้าตาลำตัวขาแข็งเล็บงามนี่ครับต่อรองได้ทุกตัว
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย
เออ
เอาเพิ่มราคาให้พร้อม นี่ครับพวกหางจงถ่ายเพื่อน
แบบงามหูหูด้วยนี่
นี่ครับ
แบบงาม
แม่สาวน้อย
พอพอใหญ่มาเอา
เอาไปซื้อก้อนก็ได้ก้อนแล้วเนาะ
ให้เอาก่อนไอ้ก่อนมีเท่านี้มื้อนี้ พอโดนก็ขายแล้ว
นี่ครับกล้วยดอนก็ขายแล้ว
เออ
โอ้นี่ครับ เอาเบอร์โทรดิเอามาบ่มือนี่
บ่โทร
<laughs>
เบอร์เก่าหั่นน่ะ บอกแค่นี้ละว่าจะ
เอาศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสอง
โอ้ยจำเบอร์โทรข่อยได้ข่อยจำบ่ได้
ครับเอาครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับ
จำเบอร์โทรข่อยได้เนาะเฒ่า
เอาพอเตียตะการอยู่ฝันว่านี่ครับเอาตัวไหนพ่อ ตัวนี้บ่พ่อ นี่บ่พ่อ อืม บักผูเอาเบิ่งบักผูน้อยงามๆนี่ครับถ่ายบักผูตัวเนี้ยเอา เนี่ยหน้าตา
ใบบ่เห็น
อ๋อใบบ่เห็น เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ ราคา สามหมื่นแปดพันห้านะครับหน้าตา ไหนล่ะ นี่ครับเป็นบักผูนะครับไหนล่ะหันหน้ามาแม่บักละ <laughs> นี่ครับเงยหน้าขึ้นจักหน่อย โซ่ความรอในตัวนี่ครับ เอาหมุนไปหาตัวแม่พอ นี่ครับ เอา สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนี่ครับหน้าตาเพื่อน นี่ครับหน้าตาลำโตขาแข็งความสูงกับประมาณเมตรยี่สิบบวกนะครับเด้อดีเมตรยี่สิบห้านะครับหน้าตาเพื่อน นะครับสามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับหน้าตาเหลือตัวเดียวป่ะพ่อ อืมเหลือตัวเดียวเอาฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ห้าเก้าหนึ่งสาม
ห้าเก้าหนึ่งสาม
พอเที่ยตการ
ครับพ่อครับเอานี่ครับไทยมากกระโทรมาด่วน นะครับ เอา ครับขอบคุณครับพ่อ สองสี่หกเจ็ดเลยตัวนี้มือนี้คือหัวแต่ เจ็ดโตครับมือนี้ห้องพ่อเพื่อนนี่ครับ เอาเดี๋ยวยางเมืองน้ำกันนะครับเด้อ นี่ครับแกงนี่เจ็ดโตเลย แกงบักผูครับเจ็ดโตเลยมือนี้นี่ครับ ท่านหันหน้าไปทางพุ่นเด้อตัวนี้ไปทางพุ่น <laughs> นี่ครับหน้าตา ผูทั้งหมดบ่พ่อ
แม่ตัวนึงครับแม่
ตัวใดตัวแม่
กินตลาดกาฬสินธุ์นี่สองหมื่นแปดพัน
จินตลากาฬสินธุ์ตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่ครับหน้าตาเพิ่น สองหมื่นแปดนะครับเอาไล่มาจากใส่ก็ได้พ่อ
ตัวนี้สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
นี่สองหมื่นพัน
สองหมื่นพัน
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นแปด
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 สามหมื่นสี่ห้าร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า จินตลากาฬสินธุ์ตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่ครับตัวนี้
สองหมื่นแปดพัน
จินตลากาฬสินธุ์นี่ครับความสูงใกล้เคียงกันเลย นี่ครับประมาณเมตรยี่สิบบวกนะครับแต่ละตัวนี่ครับ เอาตามราคาหลายตัวแห้งนะครับแกงมะพูขาแข็งดีเล็บงามนะครับเบิ้งเอา นะครับขาแข็ง นะครับ นะครับลำตัวหน้าตาเพื่อนนะครับ นะครับเต็มอัตราเลยมัน เจ็ดตัว <laughs> นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไล่เบิ้งถ่ายบัดนี้แต่ละตัว ครับลำตัว
ไม่รู้ว่ามันบอก
สองหมื่นสองครับ สามหมื่นสี่พัน ตัวละสองหมื่นแปด
อันนี้ช่วงถ่ายเพื่อนครับนะครับแกงมะพู นะครับ แกงมะพูอันนี้ตัวแม่ นี่ถ่ายเพื่อนครับ อันนี้สามหมื่นน้อยๆนะครับพวกนี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับสามหมื่น น้อยๆนะครับสองหมื่นแปด เอา หลายคักมือนี่เจ็ดตัวเลยของพ่อเพื่อน นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับครับขอบคุณครับพ่อ แม่ลูกสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับโคมนี่ แม่สูงเมตรสามสิบห้านะครับลำตัว ลำตัวแม่ นะครับสี่หมื่น ห้าพันบาทนะครับกกหางช่วงท้ายเพิ่น นะครับกกหางช่วงท้าย นะครับขาแข็ง แม่ลูกสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับโคมนี่ นะครับ
ผมนี่สามหมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้ลูกตัวผู้ตัวเมียครับพ่อ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับจักเดือนละพ่อลูกคนนี้
ลูกมันก็เรียนด้วยไปนะ
เดือนน้อยๆลูกตัวที่ใดครับพ่อตัวนี้
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทโคมนี่
ครับ
อีกโคมนี่ละพ่อ
ผมนี่สามหมื่นเจ็ด
โคมนี่สามหมื่นเจ็ดลูกตัวผู้คือกัน
ลูกตัวผู้กันครับ
ลูกตัวที่ใดพ่อตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับเอาสามหมื่นเจ็ดพันบาท แม่สูงมันเมตรสามสิบครับนะครับหน้าตาลำตัวขาแข็ง สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ เอาเผื่อมีไฟหมักครับเด้อนี่ครับเอา นี่ครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพ่อจำเบอร์โทรได้ป่ะครับ
ว่าครับจำไม่ได้ครับนี่อยู่อยู่บ้านน้องงัวอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ครับยุทธการเฮา
ครับ
นี่ครับเอา สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับตัวนี้ใจเย็นนะทางหลัง นะครับอัปเดตราคาทำกันนะครับตัวนี้ แม่ลูกสามสิบเจ็ดนะครับ ท่านได้ตามหาควายไปเลี้ยงอยู่ แม่ลูกสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเอาประมาณนี้เริ่มเลยครับขอบคุณครับ อุ่นดีตัวละ เอานี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งเปิดราคาไปเท่าไรพอโคมนี่
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามห่วยราคาเบาๆครับต่อรองได้อีก ลูกตัวผู้ ครับลูกตัวที่ใดครับพ่อนี่
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับแม่สูงบ้านเมตรสามสิบห้าบวกนะครับลำตัวหน้าตา นิ่งดี ขาแข็ง นะครับห้าหมื่นสามพันบาทครับครบนี่ตัวนะครับเด้อ ครับหน้าตาลำตัวเพิ่น แม่ลูกห้าหมื่นสามพันบาทคมนี่นะครับหน้าตาเอา ห้าหมื่นสามพันบาทแม่สูงเมตรสามสิบห้าบวกนะครับ นี่พวกหางช่วงท้าย เต่านมเพิ่นนะครับพ่วงหาง อ่ะเพื่อมีไผหมักครับเด้อตอนนี้ นะครับแม่ลูกโคมนี่ หาหมื่นสามครับโคมนี่นะครับ พอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
หกห้าเจ็ดห้า
หกห้าเจ็ดห้า ครับพอครับพร้อมครับ เอานี่ครับเบิ้งบอกผูเผือกน้ำราคาเท่าไหร่พ่อเผือกเอา สี่หมื่นห้านี่ครับอายุจักปีละพ่อ
สองปีกว่า
สองปีกว่าๆย้ำไม่ใกล้แมวละนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทครับเผือกตัวนี้นะครับผูเผือกนะครับสูงไก่เคียงกันครับบ้านเมตรสามสิบห้าบวกนะครับหน้าตาเพิ่นลำตัว เป็นบักผูตัวนี้นะครับเอายางได้พอ เอากล้วยงัวมาพอดี นี่ครับเอา ไปฟิงไฟในตัวระวังนะครับเด้องัวแคะมาเดี๋ยวเพิ่นว่า นี่ครับ <laughs> สี่หมื่นห้าพันบาทครับโคมนี่นะครับเป็นเจ้าของเดียวกันของพ่อเพิ่นนะครับ ของโคมแม่ลูกนะครับ สองปีกว่าๆนะครับ ไผมักควายเผือกนะครับ โคกหางช่วงท้ายพ่วงหางกันยาวดีนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นราคาเพิ่นห้องไว้ต่อรองได้ นะครับ เอานี่ครับ
ตัวนี้ก็สี่ห้า
สี่สิบห้านะครับงามๆเลยเอาครับขอบคุณครับพ่อ เอานี่ครับเบิ้ง กระทบมูลาจักหน่อยหนึงนะครับสูงประมาณเมตรสี่สิบบวกนะครับสี่สิบ สี่สิบสี่สี่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับเป็นบักผูนะครับ ลำตัวเพิ่น มูลา ยังไม่ได้แขวเนาะ นะครับ ยังไม่ได้แขวเอ่อเปิดราคาไว้ห้าหมื่นบาทนะครับเป็นราคาห้องไว้นะครับห้องราคาไว้ห้าหมื่นบาท นะครับลำตัวหน้าตาขาแข็ง ควายยังไม่ได้แขวครับเด้อนะครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ มูลาจักหน่อยนะครับหน้าตา นะครับ อย่าวู่วามไอ้หนู <laughs> นะครับหน้าตาขาแข็งเรียบเพิ่น นะครับ เอาขึงขังดีจักหน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวลำตัวอีกจักหน่อยนะครับลำตัวช่วงท้าย ผู้เฒ่ากำลังมาลุมเบิง <laughs> นี่ครับกกหางช่วงท้ายเพิ่นไข่ พ่วงหางนะครับ นี่ครับลำตัว เอา ห้องราคาไปห้าหมื่นบาทนะครับลำตัวอีกด้านหนึ่ง นะครับ เอามีเบอร์ติดต่อป่ะครับ อ๋อจำเบอร์บ่ได้ทั้งนั้น อ๋อทีมงานเดียวกันเนาะ นะครับ
คือน้องเขาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าสี่หมื่น
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดสี่สาม
หกเจ็ดสี่สามนะครับเอาเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ห้าหมื่นบาทนะครับต่อรองได้นะครับเอาครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ ตลาดห้วยฝ้ายครับเปิดทำการทุกวันเสาร์ครับเอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณครับ